รับชมการถ่ายทอดสดจากสนามตะกร้อหนองลีชลบุรีนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเจ้าโน้ตกับพี่เล็กอุดรนะคะว่าไง อ๋อจะไปหรือยังล่ะ อ๋อถ้าจะไปแล้วหนูก็ไปบอกพ่อ ฝั่งนู้นเป็นพี่ออสหนองลีกับพี่เอกนะคะ เนี่ยหนู เนี่ย แลกข้าวไหมเนี่ยนั่งเนี่ย ว่าอยากหาเตะเนี่ย จีบเลย คู่กับพี่ต้อยเนี่ยเตะได้เนี่ย นี่ไง ชื่ออะไรวะลืมชื่ออ้าวอยู่ๆก็ลืม
นั่งแป๊บเดียว หัวไปสิ
สุเล่นสุเล่น เฮ้ยเต้ยเต้ย
มาดีจ้า เอาคือบ่รับเจ้านัดเนี่ยนะนัดก็อยากเตะนะ
ผมจะกลับแล้ว
กลับเหรอ
ไปเปิดสนามนั่นเข้ามา
โอ เค
มัวแต่คุย
ลืมไปว่ามันมีฟอง จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาหรือว่า
แต้มตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์นะคะ พี่ออสเปิดยก โอ้โห เป้า
แค่นี้เจ๊ป้อมเดียว เฮ้ยเต้ย
แต้มตอนนี้สองต่อศูนย์แล้วนะคะ พี่ออสยกของอะไรเนาะ พี่พี่ออสนี่ถ้าจะลงเตะจริงๆต้องวิ่งรอบสนามให้เหงื่อออกก่อน อยู่เฉยๆแต้มตอนนี้สามต่อศูนย์ค่ะพี่ออสเปิดใครจะกล้าลอง ใครจะกล้าลองกับพี่ออส
แกมันรอดไป
สี่ศูนย์
เฮ้ย
ศูนย์ต่อสี่
แต้มตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ต่อสี่ค่ะ
ดูครับ
ดูออก
ออกโอ้โห วิเล็กอุดรวัดเลยแล้วเมื่อกี้นี้
สี่ศูนย์
แต้มสี่ต่อศูนย์ค่ะ ยอดเปิดยก
เสีย ห้าศูนย์
แต้มไปแล้วนะคะห้าต่อศูนย์ค่ะ
เฮ้ยไม่กูลอยมึงสองอ่ะโอ้ยมึงตัวได้สามร้อย
ไม่ใช่ เอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงนี่มึงก็บอกนั่นปลอมเดี๋ยวสองกัน มึงก็บอกนั่นเออพันร้อย รอโอเค
แต้มตอนนี้ไปหกต่อศูนย์แล้วนะ
มึงชอบไปพัน
ต้องมาดูว่าฝั่ง <laughs> พี่ออสกับพี่เอกจะแก้เกมยังไงนะคะตอนนี้
โอ้ยบ่ได้
หกศูนย์
แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อศูนย์ค่ะ
หกศูนย์
เรา
เปิด
ง่าย
ดูเลย ดูดู เวลาซ้อมเนี่ยโอ้โห
พอละสิแกนี่ละ
ปิดปิด
เจ็ดศูนย์
มาผมเดี๋ยวเสียไอ้ผมไม่ชอบ
เจ็ดต่อศูนย์แล้วนะเปิดยอดยกเข้าไป ปัก
แล้วก็
โอ้
เดี๋ยวเสร็จแล้วพันสองพัน แปดศูนย์
แต่ตอนนี้อยู่ที่แปดต่อศูนย์ค่ะ เปิด ยก ปัก
ศูนย์แปด
แต้มศูนย์ต่อแปดค่ะ
เออ กัด กัดพวกเดียวขอสอบไปได้พี่ พวกเดียว เออ
หนึ่ง
ฮะ
แปด
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
แปดหนึ่ง
พวกเขียวผมมีขาได้มีแต่หัวแบบนี้
เปิดมา
เกือบได้ขายังเดียวได้มาใส่หัว
ออดเปิด ยกเข้าไป อ่ะอืม
ได้แต้ม
ไปนี่พี่เจ้าเขาไปเกยไหม
เก้าต่อหนึ่ง
แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อหนึ่งค่ะ
โอ้บอกบอกไปอีก อ๋อเขาเขากับพวกเอง นี่บุได้ซ่อมตะกร้อเลย
หนึ่ง ต่อเก้า
แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อเก้านะคะ เจ้าโน้ตยกเข้ามา
บอก
โอ้ย
บอก
ข้างนอกกองเชียร์ลุ้นกับพี่เอกหน้าดูเลยนะ
เก้าต่อหนึ่ง
แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อหนึ่งค่ะ
เรียกก็บุได้ โมดีก็เพชรโตก็บุได้ไปเลย โอ้นายกไหน กินนี่ละละกิน กินกินเขาไม่ห้องสองร้อย
หนึ่งต่อเก้า
อยู่นู่นก็มีตามเลยนะ เอาเขากินข้าวอยู่
หนึ่งต่อเก้า
แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อเก้าค่ะ เจ้าโน้ตเปิดแตกก็ตอนนี้เอาแล้วนะคะตอนนี้หน้าเหงื่อออกหรือยังนะพี่ออส
แล้วก็ สองต่อเก้า
แต้มมาที่สองต่อเก้าแล้วค่ะ สอง
เก้าต่อสอง
แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อสองค่ะ หนึ่ง สอง เล็กซับโอ้พี่เอกเกียว ข้ามแล้วน่ะ เข้ามา แปรข้ามมาก่อน
เดี๋ยว สองต่อเก้า
แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อเก้าค่ะ
แต่ลูกเดียวบ่ได้ โอ้เสือผมบ่อยู่
สองนี่เตะตุ้มตุ้มตุ้มเลยนะสองนี่โอ้โห
ก็หมา
สามต่อเก้า
แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อเก้าค่ะสวัสดีนุหานคำนะคะ เจ้าโน้ตยกขึ้นมา
ตอนเย็นทุกวันก็มีราคาอยู่นะ เก้าต่อสาม
แต้ม
โอ้ยเหลือพอแพ้
เจ้าโน้ตเปิดข้าม
สามต่อเก้า
แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อเก้าค่ะ
ยักษ์บุรุษเอ๊ะ
เก้าต่อสาม
ก็ได้ซ่อม
ให้กำลังใจเสมอ โอ้เสียเองนะคะพี่เล็ก
เอาเอาสองพันเลยสองพัน สามต่อเก้า
แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อเก้าค่ะ
เก้าต่อสาม สามต่อเก้า
พี่ออสเสิร์ฟไปพี่ออสไป
เอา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 ใหม่ สามต่อเก้า
แต้มตอนนี้ยังอยู่ที่สามต่อเก้านะคะพี่ออสเสิร์ฟไปพี่เล็กอุดรเปิดเจ้าโน้ตยกขึ้นมา อืม
เอา ทันนะ สี่เก้า
แต้มอยู่ที่สี่ต่อเก้าแล้วค่ะ
เก้าต่อสี่
แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อสี่ค่ะ
สี่ เดี๋ยว ต่อนักกีฬาพร้อมสี่ต่อเก้า
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อเก้าค่ะ อืม
เก้าต่อสี่ ได้แต้ม เนี่ย ผมบอกนะเวลาซ้อมอ่ะให้เตะข้างละสองร้อยลูก ให้เตะยี่สิบบาทก็ได้ยี่สิบบาทเลย สิบต่อสี่
แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อสี่ค่ะ พี่อ๊อดเปิด
มีเหลี่ยมมีเหลี่ยม เนาะ แก้มีเหลี่ยมนี้
ได้แต้ม
จะแก้อะไรขาดขนาดนี้จะแก้
สิบเอ็ดต่อสี่
แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อสี่ค่ะ
สี่สิบเอ็ด เดี๋ยวตามรายการเดี๋ยวไอ้เต้ยก่อน ตามรายการเนี่ยไปเล่นเด็กดูตามไปเล่นดูตามไปเล่น สิบเอ็ดต่อสี่
แต้มสิบเอ็ดต่อสี่ค่ะ อืม
เกม
เกมนะคะเซตนี้เจอพี่เล็กอุดรกับเจ้าโน้ตชนะไปที่สิบสองต่อสี่แต้มนะคะ